อยากทำดินปลูกนะครับ ใช้ปลูกต้นไม้นะครับ และชำต้นไม้นะครับ ให้สวยงามแบบนี้นะครับ ผมฟังทางนี้นะครับ ผม สวัสดีครับนะครับกับ คลิปนะครับที่ผมได้เอ่ยนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมนะครับ ฟังทางนี้นะครับ ผมถ้าอยาก ทำดินปลูกแล้วก็ เอาไว้ทำต้นไม้ต้นกล้านะครับ ให้สวยงามนะครับ แบบที่ผมกล่าวไว้แล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมและก็มีนะครับ เพื่อนๆนะครับ บางท่านนะครับ ได้คอมเมนต์นะครับ เข้ามาสอบถามแล้วก็บอกผมนะครับว่า ให้ทำคลิปนะครับ สอนนะครับ สูตรนะครับ ดินปลูกนะครับ ให้ดูหน่อยนะครับ ผมนะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับ และก็ว่างนะครับ หลังจากเสร็จงานสวนนะครับ มีโอกาสมา แนะนำแล้วก็มาสอนนะครับ ว่า ผมทำดินปลูกแบบไหนสูตรไหนนะครับ ที่ใช้ทำที่สวนนะครับ ที่ปลูกผักแล้วก็ชำต้นไม้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะนาวต้นฝรั่งต้นมะม่วงนะครับชำได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ปลูกใช้ปลูกได้ทุกอย่างนะครับ ผมผม กล้ารับประกันเลยนะครับ ผมเพราะว่าผมทำใช้ที่สวนเองมาหลายปีนะครับ ผม เป็นสูตรไม่ตายตัวนะครับ ดินปลูกไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เอาเป็นว่าสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรของผมที่ผมใช้นะครับ ประจำนะครับ ครับมาดูขั้นตอนกันเลยครับ แล้วก็มาดูนะครับ วัสดุมวลสารนะครับ ว่าใช้อะไรมั่งนะครับ ต่างๆนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ เป็นแกบหมักนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผม แกบหมักหรือแกบทิ้งไว้นานๆนะครับจะกลายเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ วัสดุแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้หนึ่งส่วนนะครับ หนึ่งส่วนเยอะประมาณไหนก็กะเอานะครับ แล้วแต่ท่านจะทำน้อยทำมากนะครับ แต่ที่ผมใส่ไปนี้เอาเป็นว่าผมบอกว่าหนึ่งส่วนนะครับ ก็จะประมาณนะครับหนึ่งถุงปุ๋ยนี่นะครับ ผมต่อทำหนึ่งครั้งนะครับ จะเต็มกระบะพอดีนะครับ ผมหนึ่งปุ๋ยนี่นะครับ แกบหมักนะครับหนึ่งถุงปุ๋ยนี่นะครับ ผม อ่า ครับมาดูนะครับ วัสดุที่สองนะครับ จะแนะนำเป็นอย่างๆนะครับ ผมตัวนี้นะครับคือ ขี้เถ้านะครับขี้เถ้าที่เราเกิดนะครับขุ่นคุ้งเลยนะครับ ที่เกิดจากการ เผาเผาถ่านหรือว่าเราทำกับคงกับข้าวนะครับ เผาไม้นะครับจนกลายเป็นขี้เถ้านะครับ เราจะใช้นิดนิดเดียวนะครับ ไม่ใช้เยอะนะครับ ประมาณนะครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับ นะครับ เราจะโรยใส่เลยนะครับ ผม โรยใส่นี่ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับเพื่อไม่เป็นการนะครับ เสียเวลานะครับ เดี๋ยว ใส่ขี้เถ้าก่อนเนาะฝุ่นนะครับ เอาเป็นว่านะครับหนึ่งกระบะนี้นะครับ ประมาณใช้ขี้เถ้าประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วมาดูนะครับ วัสดุนะครับ อย่างที่สามนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ดินจากดินหน้าเดิมเหมือนเหมือนเหมือนเคยนะครับ ดินหน้าดินนะครับ ตัวนี้เป็นดินหน้าดินนะครับ ผมไปโกยมานะครับ จากต้นต้นไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้แค่ครึ่งส่วนนะครับ เราไม่ใช้มากนะครับ ดินเราใช้ ครึ่งส่วนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น อันนี้นิดนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นใบไม้แห้งหญ้าแห้งนะครับที่เกิดจากการเผาไฟนะครับคล้ายๆขี้เถ้านะครับแต่ไม่ยังไม่เป็นเถ้านะครับ ครึ่งส่วนเหมือนกันนะครับผมจะไม่ใช้เยอะนะครับ ส่วนนี้ ปุ๋ยคอกนะครับ ใช้ครึ่งส่วนเหมือนกันนะครับประมาณครึ่งถุงปุ๋ยนะครับ เราจะไม่ใช้เยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับจะทำให้ดินเค็มมากนะครับผม ปุ๋ยคอกนะครับ หนึ่งส่วนนะครับ จำได้ไหมครับ ทำไมนะครับขี้เถ้าถึงใช้น้อยกว่าเพื่อนนะครับ ขี้เถ้านี่ทำให้พืชงามเร็วโตเร็วมากนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้เยอะนะครับพืชจะงามเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้นะครับเกิดอาการนะครับใบหยิกใบงอตามมาทีหลังนะครับผมถ้าใส่เยอะนะครับเราก็ใส่แค่พอประมาณนะครับผม กลับมาดูขั้นตอนการทำนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็ผสมแกลบลงไปแล้วก็จะ ยังไม่ได้รดน้ำนะครับก็จะขุ่นหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะรดน้ำไปด้วยนะครับผมนี่ครับอีกอย่างนึงครับที่ขาดไม่ได้ที่ผมใช้ประจำนะครับผม น้ำนะครับ อี เอ็ม นะครับผม อี เอ็ม นะครับ ผสมน้ำประมาณ สิบลิตรนะครับ เราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนนะครับผม อี เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งช้อนนะครับพอนะครับ อี เอ็ม มีจุลินทรีย์หลายอย่างนะครับเป็นที่ต้องการของพืชนะครับผมแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ ปรับสภาพดินสภาพน้ำนะครับผม เราก็รดเลยนะครับรดพอชุ่มนะครับ กับวิธีการทำนะครับผมไม่ยากนะครับ เราก็จะคลุกให้เข้ากันนะครับ ง่ายมากนะครับ ที่สวนผมใช้สูตรนี้นะครับทำ ทั้งปลูกผักนะครับทั้งทำต้นไม้นะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าถ้าใช้เอาไปปลูกนะครับมันจะเปลืองมากนะครับเอาไว้แค่ใช้แค่เฉพาะชำ ต้นไม้ต้นกล้านะครับแล้วก็กิ่งตอนต่างๆนะครับผม ครับ มวลสารที่สามนะครับเราจะ เอานี้ก่อนเนาะอันนี้เป็นหญ้าเผานะครับ หญ้าเผานะครับนี่ ครึ่งส่วนนะครับ หญ้าเผาครึ่งส่วนนะครับผม ลงน้ำลงไปครับอย่าให้มีฟุ้งนะครับผมเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราจะเน้นแกบนะครับสองส่วนนะครับ เน้นแกบเยอะๆนะครับเพื่อให้เกิดการเรื่อนร่วนซุยนะครับของดินนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใส่ดินลงไปนะครับ ดินครึ่งส่วนนะครับ ดินหน้าดินนะครับครึ่งส่วนนะครับ คุมน้ำเหมือนเดิมนะครับคุมน้ำก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นนะครับ ถ้าน้ำไม่พอเราก็เติมน้ำใหม่นะครับเติมน้ำอีกนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ดินหน้าดินแห้งมากนะครับแล้วก็ เราจะใส่ ปุ๋ยคอกลงไปเลยนะครับผม ปุ๋ยคอกก็ใช้อัตราครึ่งส่วนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยคอกนะครับที่ นานข้ามปีแล้วนะครับผมเกือบกลายเป็นดินแล้วนะครับนี่ดีมากนะครับปุ๋ยคอกเราก็ใช้ปุ๋ยคอกเก่าๆนะครับ ครับ เด็ก ครับผม เข้ามาชมครับทีนี้หลังจากนะครับที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับดีแล้วนะครับดินปลูกก็จะเป็นนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ นะครับ คือดินนะครับที่พร้อมใช้งานนะครับใช้ได้เลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับโดยไม่จำเป็นนะครับที่ต้องหมักนะครับ เป็นดินปลูกที่ผสม เดี๋ยวนี้ใช้เดี๋ยวนี้เลยนะครับผม นะครับอย่างข้างหลังผมนะครับนี่ผมทำนะครับแล้วผมก็ได้นำนะครับต้นกล้านะครับลงชำ ในถุงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ชมชำใหม่ๆนะครับ หน้าตาของดินก็จะคล้ายกันเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะมาย้อนย้อน ย้ำทำคลิปนมให้ดูนะครับเร่งให้โตภายในเจ็ดวันให้ดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับตอนนี้เราก็จะมามาย้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องมวลสารนะครับเผื่อบางท่านนะครับจำไม่ได้เพราะว่าผมทั้งพูดไปแล้วก็ทำไปนะครับ มาจะมาทวนนะครับมวลสารอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่หนึ่งส่วนที่หนึ่งคือแกบนะครับ แกบหมักหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ ดินหน้าดินนะครับครึ่งส่วนนะครับปุ๋ยคอก ครึ่งส่วน หญ้าเผาฟางเผานะครับครึ่งส่วนแล้วก็ขี้เถ้านะครับขี้เถ้าถ่านนะครับขี้เถ้าที่เราหุงข้าวนี่แหละครับประมาณนะครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับ แค่นั้นครับมวลสารมีแค่นั้นนะครับผม นะครับผม นะครับเป็นนั้นว่าก็คลิปนี้ก็จะฝากสาระดีๆให้พี่น้องไว้แค่นี้แหละครับผมคลิปหน้านะครับมาติดตามกันต่อไปนะครับกับคลิปนะครับ เมื่อเจอไอ้นะครับเพี้ยนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ไขนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาสละเวลามารับชมนะครับไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอน สายๆนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ ครับผมหลังจากเนาะคลิปที่แล้วนะครับ ได้ถิ่มท้ายไว้นะครับ ว่าสิพามาเบิ่งนะครับ หอม หอมบัวเลยนะครับ ที่